ครับวันนี้เราจะเดินทางกลับบ้านด้วย น้ำมัน 2,000 บาท ไปไหนบ้างอะ จากบ่อวิน
นครสวรรค์แล้วก็ ไปสระแก้ว
ไปสระแก้วแล้วก็กลับมาห้อง
Let's go
ดูว่าเราจะ พอหรือเปล่าน้ำมันเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลบกิโล ครับ เคลียร์ศูนย์หมดเลย trip A เลย trip B แล้วก็เราก็จะ ปิดโหมดประหยัดพลังงานรถห้องมันจะมีโหมดประหยัดพลังงานตอนนี้ Eco on อยู่เราก็ off เพื่ออัตราเร่งที่ดีขึ้น จัดไป <laughs> ครับตอนนี้เราเดินทางมา ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ออกมาตอนประมาณ 6:30 ตอนนี้ 11:30 แวะ ไหว้พระวัดหลวงพ่อดำ แล้วเราค่อยเดินทางต่อใกล้ถึงบ้านแล้วแหละ ส่วนน้ำมันเราบกลงมาลดลงมาขีดหนึ่งบกคนนี้ตกราวโป๊กหนึ่ง <laughs> มา
โดนปล้นโดนฆ่าแต่ปร
ครับตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่เลขไมล์347 กิโล เนี่ยยังไม่ได้กดอะไรเลยนะ ตอนแรกก็ใส่รองเท้าเท้าหนักไปหน่อย มาถึงอยุธยาก็จอดเปลี่ยนเกิบ <laughs> ใส่เกิบขีบ ตอนนี้น้ำมันเหลือประมาณ 2.5 ขีด หมดไปขีดครึ่ง แล้วตอนเย็นเราก็จะเดินทางไปสระแก้ว ในงบ 2,000 แล้ว ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า <laughs> ไป
เดินทางต่อ
ครับตอนนี้ได้เลิกเดินทางแล้วไปต่อ แล้วเจอกันที่สระแก้ว ไม่รู้จะไปถึงตอนไหน
วังน้ำเย็น
มาครับช่วงสุดท้ายแล้ว เมื่อคืนมาถึงสระแก้วอำเภอวังน้ำเย็นประมาณเกือบเที่ยงคืนเนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่735น้ำมันเหลือขีดหนึ่ง จะถึงบ่อวินหรือเปล่าเนี่ย รถมันแรงอะนะ ไปเดินทางต่อครับเดี๋ยวไปถึงบ่อวินเราจะตัดให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคจัดไป ครับตอนนี้เรามาถึงห้องแล้วเนาะ มาดูกัน ด้วยงบ 2,000 บาทของเรา เลขไมล์อยู่ที่ 921 ไม่ถึง1,000 โลแต่ก็ 2,000 ไม่หมดไม่ได้เติมเพิ่ม 921 กิโลเมตร ด้วยงบ 2,000 ได้เฉยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ